ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับสนามประลองผู้กล้าด่านที่สามทั่วไปนะครับ ก็ให้กด pause ดูตรงนี้ก่อนนะ มันจะเป็นลำดับที่ตายตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งมีผู้ชมอยู่แปดคนนะครับ ซึ่งจะมีคนหนึ่งในนั้นนะครับ ในผู้ชมเนี่ยตีเราได้ damage นะครับ ก็ให้เรากดคูณหนึ่งไว้นะ มันจะได้ดู damage ง่าย อันนี้ผมก็โดน damage ของคนแรกก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมตีให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวที่หนึ่งก็คือตัวสีฟ้าที่กำลังเชียร์ลีดเดอร์อยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะ ผมก็ให้ทำการกดบวกสอง สองครั้งนะครับ เพื่อได้ตีจำนวนห้าครั้งนะ อ่า เลือดของผู้ชมที่ตีเราเนี่ยจะมีอยู่ เอช พี อยู่ห้านะ แล้วก็เราต้องตีทั้งหมดห้าฮิตนะครับ ซึ่งถ้าเราตีวืดแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็โอเคนะ เพราะว่ายังมีสัตว์เลี้ยงคอยตีช่วยใน อ่า ฮิตสุดท้ายอยู่นะ ทีนี้เราก็มานั่งดูว่า อ่า เราจะโดนตีฮิตเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็เป็นฮิตที่เจ็ดนะครับ อ่า ก็มาดูนะ ลองนับกันดูนะ <laughs> มันก็มีวิธีง่ายคือให้เราจำนับจากข้างหลังกลับมาก็ได้ เมื่อกี้ก็แปดแล้วก็เจ็ด คนที่เจ็ดคือคนที่อยู่บนสุดทางขวามือนะครับ แนะนำว่าตอนที่เราเล่นเนี่ย ให้เรากดพอสตรงไอ้ที่ผมเคยไอ้ให้ไว้ตอนต้นคลิปก็ได้นะ อันนี้ผมก็ยิงมุมเก้าสิบนะครับ เพื่อให้โดนตัวข้างบน แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถยิงมุมอ่า มุมปกตินะ แล้วก็ใช้ความแรงหนึ่งร้อยเพื่อเพื่อยิงทะลุมาก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัวที่เป็นผู้ชมที่ตีเรานะครับ เราสามารถยิงทะลุได้นะฮะ ยิงทะลุพื้นพวกนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่าห้ามเราตีโดนพื้นข้างล่างนะ อันนี้ก็หก เจ็ด ตัวเดิมนะฮะ นับได้เจ็ดเหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้ ห้ามเราตีโดนพื้นข้างล่างนะ เพราะบอสข้างล่างเนี่ย ทั้งกูรูกับไอ้ราชินีมดเนี่ย มันจะขึ้นมาทำให้เราอ่าเลือดลดนะ เราก็อย่าไปตีตัวข้างล่างนะฮะ ห้ามไปตีโดนพื้นเลยแหละนะฮะ หมายถึงพื้นที่อยู่ข้างล่างให้เราตีโดนแค่พวกอ่าผู้ชมที่ตีเรานะฮะ สำหรับด่านสามนะ ส่วนสำหรับฮีโร่เนี่ยจะยากขึ้นอีกระดับหนึ่งแบบเท่าตัวเลยนะ เป็นด่านที่ยากที่สุดของประลองผู้กล้าและสำหรับฮีโร่ด่านสามนะ แต่เดี๋ยวผมตัดคลิปเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอามาลงให้นะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่แปดนะฮะ ตัวที่แปดก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมก็ไปตีโดนมด ราชินีมดใช่ไหม ตีโดนพื้นนะฮะ ทีนี้ ไอ้กูรูมันก็จะขึ้นมาตีเรานะฮะ เนี่ย ก็จะเสียเลือด อ่า ตอนที่เราโดน โดนตีพวกนี้เนี่ย เราไม่สามารถกดโล่นะครับ ให้ damage มันลดได้นะ มันตี damage นี้เท่านี้ เฮ้ย ขอโทษนะ ลิ้นติดพัน damage เท่านี้เลยนะฮะ สี่พันเก้าร้อย เนี่ย อันนี้ก็ตัวที่หกตีผมนะ ตัวที่หกก็คือตัวที่โบกธงอยู่ขวามือผมนะ โอเค ให้เราไปจำตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ ที่ผมให้ไว้นะว่าตัวที่ไหนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรพวกนี้ คือมันเป็นรูปแบบที่ตายตัวก็จะไม่ง่ายนะฮะ เออ ถ้าเกิดเสือดาวเร็วขึ้นมาเนี่ย แนะนำว่าให้เรากดข้ามไปได้เลยนะ เพราะว่าเสือดาวเร็วเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ เสือดาวเร็วมัน มันทำให้ turn เราเสียไปเฉยนะ มันไม่สามารถ รู้ได้ว่าตัวไหนที่ตีเรานะฮะ ตอนที่เราได้เสือดาวเร็วมาเนี่ย แต่ว่าพวกผู้ชมก็จะตายไปเรื่อยๆถึงเราได้เสือดาวเร็วนะ สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ตัวที่หกก็ตัวเดิมนะฮะ ตัวที่อยู่ขวามือนะฮะ โอเค เนี่ย เหมือนเดิมนะฮะ ตัวที่หก ก็ตีจนครบแปดตัวนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะ ถ้าเกิดคนไม่ช่ำเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใช้คูณหนึ่งก็พอนะ แต่ถ้าเกิดใช้คูณสองแล้วมองทันก็โอเค มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ อันตัวที่เท่าไหร่เมื่อกี้ตัวที่สี่ป่ะ ตัวที่สี่ก็อยู่ซ้ายมือเรานะฮะ ตัวที่อยู่ใกล้เราสุดเนี่ย โอเค ก็ตีไปห้าฮิตเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานนะฮะ เป็นด่านที่ใช้เวลานานที่สุดในสนามประลองผู้กล้านะครับ ที่มาใหม่นะ ด่านสี่เนี่ยจะง่ายเลยแหละ <laughs> โอเค อันนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวที่หกก็ตัวเดิมอีกแหละ ส่วนมากจะบนบันตัวที่หกแหละของผมเนี่ย <laughs> จะบนมุมสิบห้าน้ำหนักแปด เอ้ย น้ำหนักเจ็ดสิบนี่แหละ ตัวที่หกนะฮะ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ สำหรับด่านที่สามก็แนะนำว่ามันเป็นรูปแบบที่ตายตัวนะครับ ให้เราจำตอนต้นคลิปไว้นะ ที่ผมเอาโพยให้ดูนะ ก็ให้จำตรงนั้นแล้วก็มานับ ข้างในเองนะครับ โอเค ต่อไปด่านที่สี่เนี่ยค่อนข้างง่ายที่สุดแหละ ตั้งแต่ผมเล่นมานะฮะ ด่านที่สี่เนี่ยก็คือให้ตีถ้วยไปเลยนะ ให้ตีถ้วยรางวัลให้แตกไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจบอสนะ บอสเนี่ยจะตีเราแรงขึ้นตาม turn ไปเรื่อยๆนะ เพราะมันได้พลังจากไอ้ถ้วยนะฮะ ผมก็ใช้มุมเก้าสิบนะครับ มุมเก้าสิบก็อยู่ระยะเก้านะครับ ก็ใช้ระยะเก้า โอเค ระยะเก้าก็แปดสิบเอ็ดนะฮะ ยิงไปเก้าสิบห้า หรือยิงตามขีดก็ได้นะ เพราะว่ามันจะขึ้นขีดให้ แนะนำให้ตั้งมุมเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ดูลมด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ลมต้าน ลมต้านลบจุดศูนย์จุดสี่ ผมก็หักมุมลงนิดนึงก็ได้นะฮะ หรือมันจะมีขีดขึ้นให้แล้วเราก็ตีตามขีดได้ก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันจะมีขีดของบอสด้วยนะ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรายิงตามขีดของ ไอ้ถ้วยรางวัลนะครับ บอสมันก็ขึ้นไอ้ stat ประมาณนี้นะ ให้เรารีบปิดก่อนที่บอสจะ stat ตันนะ โอเค อันนี้ลมสองก็ลบลงไปสี่นะครับ แปดสิบเอ็ดลบสี่ก็เนี่ยแหละ เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ นี่ก็ตีตามถ้วยเลย อันนี้ก็ติดคีย์พอดี ถ้วยก็เลยแตกนะครับ ก็จบแล้วด่านสี่ง่ายมากนะครับสำหรับด่านที่สี่นะ ก็สำหรับเนื้อเรื่องฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมถึงตอนนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า